สิว่าทุกคน
สยายเขาเรียกว่าสยาย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพร้อมกันนะสู
สยายมา มาถ่ายรูป
มาแม่มาถ่ายรูป
เอาถ่ายเหรอได้ยืนเหรอได้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งอาหารกับข้าวยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง
เอาวิวนี่ก่อน คือบอกวิวทางนี้
เด้อ
ไม่ใช่ว่าไปถ่าย
น้องมาร์คเจอ
มันสิสะท้อนย้อนเสียงบ่
ลุยแล
บ่เนาะแกม
้ว
นะแม่แกมเลย
ทั้งพี่ย้อนกระซามัน
ป๊าดอิหยังนี่พี่น้อง
มาแม่ โอ้ยห่วงกินเถอะเนาะ
อีด บ่ทายบ่ทายบ่สวยเกินตุยมุ้ยนี่
อีติ๊ก
โค้ดไลฟ์สดแล้วนะครับ
เออบอกแม่แม่อะไรสด
เอาไปตัวไปโตผลบ่ ฮะไปโตเห็นจ้ะ
บอกมีอะไรไลฟ์สด
ฮะ
เป็นยัง
อ๋อเจ้าลงมา
ไม่เห็นอะไรอันนี้
นางอยู่นี่
โดนละติ
กับข้าวค่ะพี่น้อง
เลยนางกันบ่ใส่
พี่อันเจ้ามาโดนละติ
กับข้าว
ซุ่มเฮา มานางโดนแล้วก็รุ่นสี่นั่น
กับข้าวยามเย็นเนาะค่ะคุณโอ้หอยหอยหอย
โอ้โนสิขึ้นไปจากนี้วะนี่
แม่น
โอ้
ปูกับปูสดๆนะคะ
มานั่งสั่งอันค็อกเทลอยู่เนี่ย
กุ้งก็สดๆ
ค็อกเทลพิซซ่า800 กว่าบาท
ค็อกเทลพิซซ่า
เตรียมผ้าห่มมานำเด้อมานอน
ไม่ยังกัดกัน
อีหนูซิมแล้วบ่ลูก
โอ้เจ้าก็เอานี่มานั่งอยู่ที่ละ
พี่น้องแน่คุณ
มันสด
ให้พวก
ฮะ
บ่ทันได้ลวก
นั้นนั่ง
เฮ้ย ผมไม่นั่งเลย
อะไร สิลวกอีหยัง
แม่นเอามานั่งโลดละกันเก็บให้เขา
มันจะลวกได้จั่งใดลูกเขาให้กินสดๆ
นั่นให้อ่าน มาอย่ามาให้อ่านนั่งหันที่ละลูก ขั้นคักเด้อสูตรบ่ได้ซัก
เอ้ย
ใส่เข้าไปขั้นนิดๆเลย
ใส่ฟูมุ่นน่ะ
เอาเรียก
มานั่งพี่ก็ได้
แกะอันนี้ขอแนมเข้าไปมันเป็นดำๆแกะมึงกันนะอิหยัง
ใส่อันหมด
กะสีเพี้ยนนั่นเด้กะสีกะเนี่ยนั่นเด้กะสีพอดี
แนมเข้าไปมันเป็นดำๆหนึ่งสองสามอิหยัง
อุ้ย
เอาอหย่างนี่กินเป็นบ่เลย
วื
อิหยัง้คะ
อ
ย่ำ
โอ้ อันนั้น
ย่ำอันนี้
คนว่า
แมงดาทะเล
เอานี่ออกแล้วก็ย่ำ
เราไปกินมั่วซั่วผิด
โอ้ยแต่งโตแต่งหน้า
โอ้แม่พี่น้อง
เด้อ
อีมากระได
อามาโซยูโซชึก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 
แมงดาทะเล
มากไปถ่ายรูปให้แม่หน่อยเด้อ
มาอย่าไปหันเดียว นั่งอีกจังน้อยก็สิไปเราได้
นี่
ไปใส่แม่
ไปใส่อีกคะ
กุ้งจ้ะพี่น้อง
ก็ตั้งห้อง
เรียกแขกมาจ๊ะ
เอามาดีๆเอามาตรงกลางเอามาตรงกลางเอามากินน้ำกันดีๆเอาของมาดี
บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง
ก็ถึงนี้จากหูหวา
บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะคุณพี่น้องคุณ
กินจนปลาหมึกสิเบิดปลาหมึกแซ่บมากผู้ใดบ่กินจะเสียใจ
ปลาหมึกบอก
ใช่ปลาหมึกอร่อยมากมันหวาน
อะไรคือปลาหมึกไหนแม่คือปลาหมึก
ใส่แม่ปลาหมึกเอ้ปลาหมึกไม่แม่นั่นน่ะ
เดี๋ยวใส่เป็นเตี๋ยว
เดี๋ยวสิลงมาใหม่เด้อ
สิไหลไปนอนได้นี่
ไปอาบน้ำก่อนแล้วก็สิใส่สูตรเก่าลงมาใหม่มันเหนียวตัว
ไปไหนวะ
เอา
เจ้าจะไปคนแม่เจ้าห้าถืออะไรสด
โอ้
เก็บอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นของลาบ
โห
การจะจะลงไหล
กุ้งทะเล สุกไหม
เป็น
โอ้แม่แม่เหรอ
ผ่านมาซะ
สดไหม
นะแบบ มั่งบนแม่ไม่ต้องเบ๊ปาก
มาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำพี่น้อง
เมื่อกับจับยูคือจังสิยูนี่เออแล้วปะ
กว่าจะได้แต่ละรูปนะคะ
เดี๋ยวบังเจเย่าบานนี่
เอาบันยิ้มบัน
กูเป็นผู้กำกับเด้
เยี่ยมบาน
อ่ะยิ้มสวยๆบาน
ฟิวงามแล้วบ้าน
แย่งกันบ่ไปแย่งกันสวยบันแย่งกันสวย
แย่งกันสวย
โอ้แย่งกันสวยหยาดกัน
แย่งกันสวย
อ่ะคือจังหยาดเอาโอดเอาสุดหยาดเอาโอดกันสู
เอ้ย
ฮะ
เอาเถิด
บ่มีผู้เอาเลย เว้าบาปแล้วเนาะ
หนึ่งสอง หนึ่ง
แขนข่อยใหญ่เด้อเบิ่งเด้อ
สอง
สั่งบ่บอกเด้ผัวก็ได้
แค่ขนาดใหญ่บ่
บ่ยังบ่ยังงามหมดทุกคน
แม่นดอก แขนข่อยใหญ่ก็ดอก
เอาน้องโอจะเบ๊ปากให้หยัง
เหลือใบ เห
เว้าดีก็ได้
ลือรูปหนึ่ง
ฮะ
เปรี้ยวจี๊ดน่ะเหลือรูปหนึ่งเปรี้ยวจี๊ดไหม
เปรี้ยวจี๊ดเจ้าได้บ่
เปรี้ยวจี๊ดเอาเจ้าก็เฮ็ดแบบพิศวาสไหม
ก็เซ็กซี่แหม่หนู
เอ อเซ็กซี่เปลี่ยนเปรี้ยวจี๊ดไหม เอาเปรี้ยวจี๊ดบาดเนี่ย
เอาภาพนี้เลยเห็นบ่ เอา
มึงเรียกไทย
ภาพนี้เลยเห็นบ่
เบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลั
เอาเครื่องโตบ่
งการถ่ายทำกว่าจะได้แต่ละภาพพี่น้อง
น้องโอจะใส่สุดอีหยัง ไปยืมเสียลุงพันมาใส่ไป
บ่
มันบ่แม่นเสียทะเลแหม่
มันบ่เข้ากันกับเมียแหม
เออเราพี่คุยแฟนคู่สีขาวบริสุทธิ์เอาเครื่องโตเนาะหนึ่งสอง
คู่กัดคู่กัด
ยิ้มกันยิ้มเด้อสิยูยูกันยูยูเด้อปาก
คู่กินนะพี่น้องคู่กินคู่ไหม
หนึ่งสอง
คู่กินคู่ไหม
เห็นพยาบาลบ่ ลูกโอ๊ตเห็นลูกโอ๊ตเห็นพยาบาลบ่เห็นพยาบาลบ่เอาไปเอาไป
กินอะไรกินยาสิ
โอ้ย
ปากอาจจะโปนะคะ
เว้ย
กินแก้วเตี้ยวกันแล้วกัน
แฟน มันมืด
ไฟแสงแฟนก็มีมันแช็คทีเดียวเลย
เออมันจะ ยืมหลอดไฟแน่ใครก็ได้มั้ย
ตอนนี้กับข้าวเฮาก็เกลี้ยงแล้วพี่น้องเกลี้ยงหลังจากที่ หิวเนาะพี่น้องหิวมาโดนค่ะคุณนะ จัดหนักก่อนกลับบ้านจ้าเบิ่ง อันนี้ยังแต่โตมันค่ะพี่น้องเพราะว่าข้างในมันเราเอาเป็นไข่ออกมาแล้วค่ะ
เข้ามาที่แรกเข้ามาสิมาแสดงมื้อที่3เนาะวันที่3เนี่ยฝนก็ตก
นี่ อันนี้ก็
ก็เลื่อนเลื่อนแล้วก็พากัน
ไข
พัก่เที่ยวต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แมงดาทะเลเนาะค่ะยำไข่แมงดาทะเลจ้ะเป็นแบบนี้พี่น้อง
ก็เลย ก็มาแสดงวันที่ 4
ยำปุ๊บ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 เนาะค่ะ ก่อนกลับบ้านจ้ะก่อนกลับบ้าน บรรยากาศก่อนกลับบ้านนะคะ โหยเบิ่งดาราพี่น้องเบิ่งดารา นี่จะเป็นเบื้องหลังของการกว่าแบบการทำงาน เนาะพี่น้องแต่ว่าจะได้แต่ละภาพก็ อุ้ย อิหยังฮึ อิหยังตุ่ม บ่
ดาวนอนหน้า
บ่ <laughs>
โอ้ยบ่ให้คือไปเอาโอดอะ
หนูมาเบิ่งแหน่ลูก โอ้ยปูสดๆพี่น้อง
ข่อยหยิบเอาดึงขามันมา
ปาดอีหล่าคือเอาได้
กระปูที่ว่าจะถอยเข้ามา
ปาดแม่นอุ้ยตัวซ้ำนี่แหละเพิ่นทอดขายนั่น ปาด
มันหอดมันอยู่ทั้งหูข่อยก็เลยดึงขามันก็เลยไต
อีหล่าเฮ็ดเอาจังได
มันอยู่ในหูอยู่สิมันบ่ข่อยก็จับวึดมันก็
หึ จกเอาบัน โอ้ย
ขึ้นจังสีเลย
มือเอาคือแล่นเร็วแท้
นี่ล่ะหูจังสีล่ะ
มากมากนั่นแฮงหูใหญ่มากนั่น
อ่ะ
มาก
มันอยู่ในหู
นั่นแฮงหูใหญ่นั่น
อยู่เสสวนบ่
นั่นอยู่หั่น
ไม่
ปูที่เฮากินน่ะแหม
เออน่าจะใช่นะปูร่มอ่ะ
เออปู
อุ้ยตาใหญ่ครับ
ปูเฮากินเอาไปปล่อยลูกเอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
เอาไปจังไหน
ปล่อยรอด
เอาไปปล่อยลูกเอาไปปล่อย ทางพู้นวันแล้วอยู่พี่น้องพู้นน้องมากเพิ่นจะเอาปูไปปล่อยแล้วค่ะพู้น
ขายาวเหรอวะ
คลุกแป้งทอด
เมื่อไหร่เอาใจเย็นใจเย็น
<chuckles>
คือผัวก็บอกให้ปล่อย
ไอ้เพิ่นอั่นชุบแป้งทอดขายให้เรากินก็อันนี้ล่ะนี่
ตายแล้วมั้ง
เหยียบกันบอ้ก
เว ย แล่นหันค่ะ พู้น <chuckles> ก่อนห่มบ่ล่ะนั่นก่อนห่มบ่
ดูแฟน ดูแฟน มาถ่ายพรีเวดดิ้งบ่
<chuckles>
กินได้ไหมนี่
กินเลย
บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง
สีแดงของ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากิน กินเลี้ยงกันยามมื้อแลงสังสรรค์กันยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ริมชายหาดเนาะค่ะ วิวสวยๆเลยค่ะ ไอ้ที่เราเห็นแนมเห็นที่ไฟหลายๆพี่น้อง ที่เราแนมเห็นไฟหลายๆนั่นมันเป็น อิหยังเกาะกรมอุตสาหกรรมบ่ค่ะแม่นไอ้พวกที่ผลิตน้ำมันบ่พี่น้อง บ่แม่นหมู่บ้านคนเด้อค่ะนั่น จะเป็นเรือขนาดใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเรืออุตสาหกรรมเรือที่เพิ่น คล้ายๆว่าเรือที่เฮ็ดปั๊มน้ำมันน่ะพี่น้องดูดเอาน้ำมันนั่นค่ะ นะคะบ่แม่นหมู่บ้านคนแล้วก็บ่แม่นตึกเบิดเดะค่ะนั่นที่แนมเห็นน่ะค่ะ จะเป็นเรืออุตสาหกรรมเนาะค่ะพี่น้อง
จอยมาถ่ายรูปเดี๋ยวนี้
อ้าวทางพู้นบ่ทันแล้วอยู่ทางพู้น พู้นบ่ทางพู้นบ่ทันแล้วอยู่พู้น ตาหน่ายเนาะพี่น้องพู้นน่ะโอ๊
กระปูมันตายประเภทเหยียบมันจนตาย
ยดารา ตายอยู่บ่ลูก
ตาย
ว้าย
พอดึงมันลงน้ำ
ฮาราดเหยียบ ตายแอกแซก
เขาสิ
พี่แม่จะให้ลูกเห็นเบิ้งบ่
ฉากเบื้องหลังอีกแล้วพี่น้อง
เออมาถ่ายเนี่ย
เบื้องหลังอีกแล้วค่ะเบื้องหลังพี่น้อง เบื้องหลังความสวยงาม
โอ้อันพี่ไม่นี่บ่มีหัว โดนเมียบ่นอย่างนี้น่าจะถ่ายสวยได้แล้วนะ
คือจนทุกวันเนี้ยไม่มีหรอก
ใช่นะจอย ไม่จอย
เจ้าก็เลยนั่งยิ่งไก่เลยชนะโอน
เอาลงโพสเพจบ่าวนอนนาเป็นโปรไฟล์ไหม
นี่ค่ะพี่น้อง
มา
บรรยากาศยามมื้อแลงของเราเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคืนนี้
ขออันพวกโปรไฟล์บ่าวนอนนาไหม
ก่อนจะกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องมาฉลองสังสรรค์กันก่อนกลับ
มาถ่ายบ่าวโปรไฟล์ไหม
เบ้าผม
ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาถิ่มเลยภาพเก่าน่ะ
บรรยากา
หนังสิว่าเป็นแต่อยากทายหรอก
ศยามมื้อแลงค่ะก่อนกลับบ้าน
ตึงโบท็อก
กินวัวท้องก็อยู่
คอยอยากยิ้มอยู่แต่คอยตึงโบท็อก
เอ๊ะเขาเตรียมตัวแล้วเนี่ยคุณ นั่นไงให้เขาเนี่ยเขาเตรียมตัวแล้วให้เขาเนี่ย
ใช่ให้ย่าแล้วใช่ค่ะ
เออให้ย่าแล้วเนี่ยย่าแล้วเตรียมตัวแล้ว
เราเตรียมตัวเองเราเอียงขาเราเอียงขาจะไปดังไม่มีใครเห็นเราแม่
เออเขาเดี๋ยวว่าไม่ไปเนี่ย
เออถ่าย
กูได้เป็นบัวเอิญดังกล่องแต่ว่าบูนึง
จะได้ถ่ายรูปไง
ค่าโตมาเฮ็ดงานพี่น้องค่าโตมาเฮ็ดงานวันละ300เนาะค่ะจ้างช่างภาพ
จ้างสร้างแต่งอันจ้างสร้างได้ลูกพันหา
ปัญหา โอ๊ย คุ้มค่าเด้อเห็นพี่น้อง
เอาว่างพื้นเอามือว่างสิ
แน่ล่ะพู้นน่ะแน่ล่ะพู้น
เห็นบอลบอกกูจะเอ็นไปข้างหลัง
นี่ล่ะค่ะเบื้องหลังความสวยงาม
เอามาไว้ทั้งตัวก็ได้
รู้ข่อยยังข่อยแล้วข่อยขยายข่อยบ่อยากเปิด ว่าข่อยเปิด
ค่ะพี่น้องจั่งใดมื้อนี้เนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็ได้ความม่วนความซื่นบรรยากาศของการมาท่องเที่ยวมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก่อนกลับบ้านจ้ะบรรยากาศก่อนกลับบ้านความสนุกความม่วนความซื่นก่อนกลับบ้านเนาะค่ะมาฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนาชาแนลเด้อค่ะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ค่ะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ